เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกทุกท่านนะครับจากที่เราได้ติดตามคดีน้องชมพู่มาสี่ปีนี้เนาะ ทั้งฝ่ายที่ติดตามฝ่ายจำเลยแล้วก็ฝ่ายโจทก์เนาะ สี่ปีมานี้นะครับ ผมเองก็เป็น เอฟ ซี ของ จำเลยเนาะลุงพลกับป้าแตนนะครับ แต่ว่าเหตุการณ์จริงๆเราไม่ได้เห็นกับตาเนาะว่าอะไรมันเกิดขึ้นจริงนะครับทั้งสองฝ่ายต่างก็สาดใส่กัน นะครับ ผมเองก็เป็น เอฟ ซี แล้วก็เห็นใจจำเลยเนาะลุงพลกับป้าแตนนะครับแต่ว่าเหตุการณ์จริงๆเนี่ย เราไม่รู้หรอกครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นนะ แต่ผมค่อนข้างคือผมมั่นใจผมเชียร์ฝั่งจำเลยเนาะถึงแม้ว่าผมจะไม่เห็นกับตาก็จริงนะครับแต่ว่า จากการที่เราติดตามข่าวรวบรวมข่าวที่เราเสพข่าวตั้งแต่แรกๆนะครับผม ผมค่อนข้างมั่นใจว่า ทางฝั่งจำเลยเนี่ย นะนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะผมว่าในที่สุดแล้วสุดท้ายแล้วน่าจะ ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะส่วนเรื่องคดีความตอนนี้ก็อยู่ในระหว่าง ศาลอุทธรณ์พิจารณากำลังพิจารณาอยู่นะครับ อีกไม่ช้าไม่นานเนาะก็คงจะพิพากษา ว่า จะฟัน หรือว่าจะยกนะครับ อันนี้เราก็ต้องติดตามกันต่อไปเนาะแต่ว่าวันนี้ผมได้ไปอ่านเจอเพจของใหม่ชลวันนะครับ ได้เขียนข้อความเนาะ เป็นข้อความที่อ่าน เข้าใจง่ายนะครับมันก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับบรรดา เอฟ ซี ต่างๆนะทั้งสองฝ่ายที่ได้ติดตามข่าวนี้นะครับติดตามข่าวอย่างมีสตินะครับอย่าได้ เอาตัวเอาใจของตนเองนั้นไปหลงกับ คดีความมากมายอย่าไปเชียร์จนลืมหูลืมตานะครับ มันเป็นข้อเขียนที่เตือนสติอย่างดีเลยทั้ง เอฟ ซี ของฝ่ายจำเลยแล้วก็ฝ่ายโจทก์เนาะ เพราะว่าเราไม่อยู่อยู่ในเหตุการณ์เราไม่รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านข้อความที่คุณใหม่ชลวันเนาะได้เขียนลงนะครับได้โพสต์เนาะผมจะอ่านให้ฟังก่อนนะครับ ใหม่ชลวัน จงอ่านและทำความเข้าใจเยอะๆในคดีนี้เอกสารอุทธรณ์ ทั้งฝ่ายโจทก์โจทก์ร่วมและฝ่ายจำเลยเรามีครบ จะมาเปิดเผยหลังจากที่องค์คณะศาลอุทธรณ์ได้พิจารณาเรียบร้อยแล้วอีกไม่นานสติจ้าทุกฝ่าย คดีนี้ไม่มีใครหรือ เอฟ ซี คนไหนมาช่วยโจทก์ร่วมหรือจำเลยได้ จะแพ้หรือชนะขึ้นอยู่กับการเขียน ของทีมกฎหมายทั้งสองฝ่าย ว่าฝ่ายใดจะเขียนให้ศาลอุทธรณ์ ศาลฎีกาเชื่อและมีความเห็นไปในทิศทางเดียวกัน อยากให้คิดแบบผู้พิพากษานะ มองให้เป็นกลาง เพราะไม่มีใครอยู่ในเหตุการณ์ ไม่มีใครเห็นจำเลยในขณะกระทำผิด ไม่มีใครเป็นแพะ และยังไม่มีใครผิด ในตอนนี้เพราะคดียังไม่สิ้นสุดและยุติ มีหน้าที่รอก็รอแบบมีสติ สังคมที่ป่วย เพราะมีคนไปอวยแบบป่วยๆ ไร้สติก็จะไร้ปัญญา คนเรามีดีเลวปนปนกัน เท่าๆด้วยกันทั้งนั้น หวังดีให้กำลังใจใครก็ทำไป แต่อย่าหลับหูหลับตา ปกป้องใครก็ไม่รู้จัก ใครก็ไม่รู้ไม่ใช่ญาติพี่น้องเราสักคน แล้วมามีคดีความฟ้องร้องเพราะไปเซฟคนพวกนี้เลย อายลูกอายหลานมัน แก่กันแล้วจะตายหาละคิดบ้าง อะไรที่เห็นกันในโลกออนไลน์คิดซะว่าชมเพื่อความบันเทิง อย่าเอาตัวเอาใจไปใส่มันมาก เลิกซะอินจัดประหยัดสติ เลิกโลกสวยปกป้องคนที่ไม่รู้จัก สุดท้ายก็มากัดกันยังกะหมา ขึ้นโรงขึ้นศาลในเรื่องที่ปัญญาอ่อนมาก เสียเงินเสียเวลาเสียสุขภาพจิต น้องชมพู่ไม่ได้ตายฟรีหรอก พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ปู่ย่าตายายของน้องต่างมีชีวิตที่ดีขึ้นทุกคน ย้อนไปดูก่อน สิบเอ็ด เดือนห้า ปีหกสามสิ สภาพตอนนั้นกับตอนนี้ต่างกันราวฟ้ากับเหว ฟรีตรงไหน และเช่นกันมีลาภก็ย่อมมีทุกข์ ทุกข์ที่ด่ากัน ทุกข์เพราะทะนงตัว ทุกข์เพราะหลงตัวเอง ทุกข์เพราะลืมบุญคุณคน จนมีคดีความกันทั้งครอบครัว นี่แหละสัจธรรม เพราะทุกข์ลาภล้วนๆ โลกโซเชียลออนไลน์ติดตามได้แต่อย่าติดตาม แต่อย่าตามติดเสพข่าวกันพอประมาณ อย่าอินจัด เอาตัวไปลงไปเล่นให้มาก เปลืองตัวเปลืองใจเปลืองเงิน เปลืองเวลา สุดท้ายให้คิดไว้ยังไงเขาก็ครอบครัวเดียวกัน พี่น้องกัน พ่อแม่เดียวกัน เรากองเชียร์มันแค่คนนอก สุดท้ายกินอาหารเม็ดกันทั่วโลก เมื่อเขาไปจูบปากกันแทงหวยรอไว้เลย รู้ไหมโลกมันอยู่ไม่ยากหรอก แค่คุณต้องอยู่ให้เป็น เอฟ ซี แม่ยกทั้งหลาย คือเหยื่อไร้สติ คุณก็ตกเป็นเหยื่ออันโอชะของคำว่าน่าสงสาร ถ้าจะตามคดีแบบจริงจังตามช่องเราไว้ ถึงเวลาที่เหมาะสมจะเอาเนื้อคดีที่เกิดขึ้นจริงๆ เอกสารจริงๆ ในสำนวนคดีนี้ มากางให้โลกรู้ว่าฝ่ายไหน ใครฝ่ายไหนโกหกใครพูดจริงและใครบิดเบือนความจริงในคดีนี้แบบตรงไปตรงมา กำลังเรียบเรียงและติดต่อทีมงานตัดต่อวิดีโอมืออาชีพทำเป็นสกู๊ป ทำเป็นสกู๊ปข่าว ในเนื้อคดีแบบสารคดีเชิงข่าวเมื่อเสร็จสิ้นการพิจารณาคดีช่องเราจะนำเสนอที่แรกที่เดียวขอสติจงอยู่กับทุกท่านทุกฝ่าย อันนี้เป็นโพสต์ของคุณใหม่ชลวันเนาะที่โพสต์เตือนสติ ทั้ง เอฟ ซี ฝ่ายโจทก์และจำเลยนะครับ ที่ตอนนี้ก็มี มีการฟ้องร้องกันมากมายเนาะเกี่ยวกับบรรดาที่ดายูทูบเบอร์ของแต่ละฝ่ายเนาะกัดกันเองทะเลาะกันเองนะครับ ด่ากันไปด่ากันมาฟ้องกันถึงโรงถึงศาลในข้อหาในคดีหมิ่นประมาทต่างๆนะครับ ที่เราเห็นนะในขนาด ในขณะที่คนในครอบครัวเดียวกันเขาก็ยังฟ้องร้องกันเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน จงใช้สติ คิดให้มากๆนะครับดังที่คุณใหม่ชลวันได้โพสต์เตือนสติเนาะเราเป็นผู้อยู่ นอกนะนอกครอบครัวของเขาเป็น เอฟ ซี ที่ได้ติดตามข่าวดูให้ใจเป็นกลางก็แล้วกันนะครับเชียร์ได้แต่อย่า เชียร์จนหลงลืมหูลืมตานะครับ ต้องมีสติต้องมีสติในการเชียร์ในที่ ในการรับข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ อย่าเอาตัวเองไปเล่นไปหลงกับ คดีนี้หรือว่าไปเชียร์ปกป้องจนทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ในที่สุดแล้วยังไงยังไงเราก็คือคนนอกนะครับเราไม่ใช่คนในครอบครัวของเขา สุดท้ายอนาคตเขาจะเป็นอย่างไรเนาะ เขาจะกลับไปคืนดีกันยังไงก็แล้วแต่มันเป็นชีวิตของเขานะครับเราเป็นผู้มองเป็นผู้ติดตามข่าว ก็อย่าเอาตัวเอง ไปยึดติด อย่างลืมหูลืมตานะครับ ผมก็เห็นด้วยเนาะกับข้อความของคุณใหม่ที่เตือน เอฟ ซี ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยทั้งยูทูบเบอร์ฝั่งโจทก์ฝั่งจำเลยนะครับเราเป็นเพียงคนนอกที่ติดตามข่าวเท่านั้นอย่าเอาตัวเองลงไปเล่นไปคลุกด้วยนะครับ ทำให้ตัวเราเองนะเดือดร้อนเนาะ ติดตามอย่างมีสตินะครับ เชียร์ก็เชียร์อย่างมีสติเนาะ